ความฝันเป็นจริง เอ็นดริกปาดน้ำตาเปิดตัวมาดริด เอ็นดริกครับ เด็กเทพของบราซิลกองหน้าที่ว่ากันว่าน่าจะเป็นโรนัลโด R9 คนต่อไปเนี่ย ออกมาปาดน้ำตาครับให้สัมภาษณ์บอกว่าดีใจมากครับ หลังจากเจ้าตัวเดินทางมาเปิดตัวกับราชันชุดขาว ท่ามกลางแฟนบอล 43,000 คนในสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับ โดยมาดริดครับเซ็นสัญญาเอ็นดริกจากพาลเมรัสมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2022 ครับแต่กว่าจะย้ายทีมเนี่ยก็ต้องรอให้อายุครบ 18 ปีก่อนซึ่งก็ครบแล้วในวันที่ 21 ที่ผ่านมา หลังจากอายุครบ 18 ปีครับมาดริดก็จัดแจงพิธีการเปิดตัวเอ็นดริกคนนี้ เปิดตัวต่อหน้าแฟนๆเลยครับซึ่งเจ้าตัวก็ตื้นตันจนน้ำตาไหล บอกว่าฝันเขาเนี่ยเป็นจริงแล้วครับเอ็นดริกบอกว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดมาก ผมเนี่ยเป็นแฟนมาดริดตั้งแต่เด็ก และตอนนี้ผมก็กำลังจะได้ลงสนามกับราชันชุดขาวแล้ว ผมมาอยู่ตรงนี้ ผมจะได้ลงเล่นในสีเสื้อนี้ ผมมีความสุขมากแบบบอกไม่ถูก ทั้งผมและครอบครัวเนี่ยเราไม่สามารถบรรยายความรู้สึกได้ว่ารู้สึกอย่างไร เพราะว่าที่แห่งนี้คือผมเนี่ยอยากจะมาอยู่โดยตลอด ผมมีนักเตะขวัญใจที่เล่นให้กับทีมนี้หลายคน และผมกำลังจะเป็นหนึ่งในนักเตะมาดริดนะครับ เอ็นดริกกล่าวถึงแฟนๆที่เปิดตัวเขาอยู่ครับ 40,000 กว่าคนในสนามเนี่ยเขาบอกว่าให้ตะโกนคำว่าฮาลามาดริดไปพร้อมกัน ซึ่งเอ็นดริกนะครับก็ลงสนามให้กับทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ไปแล้วนะครับในศึกโกปาอเมริกา แล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูฟอร์มครับว่ามาดริดเนี่ยจะมีกองหน้าดาวรุ่งอย่างเอ็นดริกจะโหดขนาดไหน เพราะว่ากองหน้าบราซิลที่จำกันได้ก็คือโรนัลโด R9 ครับรวมถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีรุ่นพี่อย่างวินิซิอุสอยู่ในทีมด้วย ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับถ้าเกิดว่าแนวรุกอนาคตไกลทั้งเอ็มบัปเป้ทั้งเอ็นดริกทั้งวินิซิอุสจูดเบลลิงแฮมฟอร์มโหดพร้อมๆกันเนี่ยนี่น่าจะเป็นทีมแห่งอนาคตเลยสำหรับกาลาติกอสภาค 3 ของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับคิดว่าเอ็นดริกจะระเบิดฟอร์มได้ตั้งแต่ปีแรกเลยไหมหรือจะยังไงเนี่ยก็ลองเม้นต์บอกกันหน่อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ